วันนี้โดนพี่ด้ากับพี่มะทับมันบ้างทุกคนมันนอนหลับสนิทไอ้สตาร์ ตัวแสบมันโดนพี่มันทับสองคนดูสิเนี่ย ลูกน้องชายเขาค่ะทุกคน ดูถามพี่ด้าที่นอนดมตูดน้องเลยเหรอเนี่ย ด้า ด้าครับเอ้ยนอนดมตูดน้องชายเลยนะคะวันเนี้ย หอมไหมลูกหอมปะ หอมไหมครับพี่ด้าเจ็บตานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แพนด้า ด้า นางเจ็บตาค่ะทุกคนพอดีว่าแม่เอายาใช่ไหมคะ เอาขี้ผึ้งอะค่ะทุกคนป้ายตาให้พี่ด้าใช่ไหมคะเอ่อ แล้ว แล้วพี่ด้านางก็ขยี้อะค่ะ พี่ด้าขยี้ ขยี้แล้วก็เลยทำให้ตาเจ็บอะแต่แม่ก็ให้กินยาอยู่นะคะเพื่อนๆอืม แม่ว่าพี่ด้าไม่น่าจะใช้เหมือนแม่จำได้แล้วพี่ด้าใช้ขี้ผึ้งไม่ได้ เนาะเดี๋ยวแม่จะไม่ใช้ขี้ผึ้งป้ายให้พี่ด้าแล้วเนาะเนาะนะลูกเนาะเนาะเออเพราะพี่ด้าป้ายทีไรอ่ะเออรู้สึกว่าพี่ด้าจะเจ็บตาตลอดเพราะพี่ด้าขยี้นะคะทุกคนขยี้ขยี้เหมือนนางเคืองหรือเปล่าคะจะสู้ยาหยอดไปได้ค่ะทุกคนแต่ทีเนี้ยพอดีว่าถามคุณหมอแล้วค่ะเบื้องต้นนะคะเพื่อนๆว่าอ่าพี่มาย้ายที่นะว่าว่าว่าเป็นยาหยอดตากับขี้ผึ้งอ่ะอันไหนดีใช่ไหมคะ อ่ายาหยอดตาก็โอเคก็ดีค่ะก็คือคนละอย่างกันอย่างขี้ผึ้งอ่ะจะเก็บได้เป็นปีค่ะขี้ผึ้งป้ายตานะคะเป็นยาหยอดนั่นแหละแต่แต่เป็นแบบขี้ผึ้งค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเป็นยาหยอดจะเก็บไว้ได้แค่ประมาณ เอ่อหนึ่งเดือนใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะก็ต้องทิ้งใช่ไหมคะหยอดไม่หมดหรืออะไรก็ต้องทิ้ง มาได้เนาะเนาะ โอ้ยเจ็บตาอีกแล้วค่ะทุกคนเอ้ย เขาเจ็บตาอีกแล้วเนี่ย อ่างานนี่แม่อีกแล้วไม่น่าเลยแม่ทุกคน แม่ไม่น่าเอาขี้ผึ้งป้ายให้พี่ด้าเลยค่ะ อืมอืมอืมสลับกันสลับกันนอนกาย อืมเมื่อวานพี่เมื่อวานน้องก่ายพี่ใช่ไหมคะทุกคนวันนี้พี่ทับน้องเอาบ้างเอาคืนเอาคืนแล้วพี่ด้าตัวเบลเลอร์เลยนะลูกทับน้องอ่ะ อืม ทุกคน ยังไม่ได้พาไปดูเจ้าแมกนัมเลยค่ะทุกคน อืมอันนั้นก๋วยจั๊บนะคะทุกคนนะ แล้วไอ้คนนี้ใครอ่ะเนี่ยคนนี้ใครด้า ด้า ด้าจ๋าด้าจ๋า จ๋าสิเร็ว ด้าจ๋า อ่ะยิ้มหวานให้ดูหน่อยดิยิ้มหวาน ยิ้ม ยิ้ม ดูหน้าดูตานางสิคะทุกคน <laughs> สงสารสงสารจังเลยเนี่ยสงสารจังเลยทุกคนพาไปดูเจ้าเอ่อก๋วยจั๊บนะไอ้แมกนัมจำชื่อผิดเรื่อยเลยนะคะเพื่อนๆก๋วยจั๊บกับแมกนัมไปนอนบนชั้นเก็บของนะคะทุกคนมามาดู อ่ะ แมกนัมไอ้ <laughs> นี่ค่ะทุกคนมาดูแผลแมกนัมนะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้แม่ล้างแผล แล้วก็ใส่ยาบิตาดินให้นางแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เบื้องต้นก็กินยาด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่มันแห้งแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่า ทุกคนเห็นไหมคะ แต่มันก็ยังเหมือนแดงๆอยู่เนาะ แต่แดง เหมือนบาดแผลมันใหญ่นะคะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมคะทุกคน แต่แม่ว่า แห้งแห้งแล้วนะคะ หายช้านะทุกคนเนาะ ปกติ ปกติ เอ่อ ปกติมันต้องหายแล้วเนาะ ขนาดทั้งฉีดยาแล้วก็ทั้งกินยา แล้วก็ทั้งล้างแผลเลยนะคะ ทุกคนทุกวันเลยนะคะ เนี่ย แต่ว่า มันเป็นอย่างว่าเลยนะคะ แผลอักแผลติดเชื้อแผลอักเสบ นี่ค่ะ น้ำนางขึ้นมานอนบนชั้นเก็บของทุกคนดูดิ <laughs> ดูไอ้ดำทุกคนดูไอ้ดำสิไอ้แมกนัมตัวดำดิค่ะทุกคน เดี๋ยวก็หายแล้วมันก็จะซ่าแล้วนะคะ ทุกคนนี่ดูดิ เดี๋ยวหายแล้วมันก็จะซ่าแล้ว ใช่ไหมต้าไอ้ใช่ไหมแม็ก แม่ล้างแผลให้นางทีไรใช่ไหมคะทุกคน แม่ก็จะให้ ให้ขนมแมกนัมทุกครั้งเลยนะคะ ทุกคนให้ขนมแมกนัม นะคะเพื่อนๆดูชัดๆค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนมัน แต่มันก็ยังแดงๆฉ่ำอยู่ค่ะ แต่แม่ไม่ได้ปิดแผลนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้ใส่คอล่าด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะน้องก็จะอยู่แต่ในห้องนี่แหละ แล้วก็นางก็เลียไม่ถึงด้วยเนาะ อืม อาศัยว่าล้างแผลเอาบ่อยๆแล้วกัน วันละสามรอบนะคะทุกคน เช้า เอ้ยวันละสองรอบ สามรอบเยอะไป เช้ากับเย็นนะคะทุกคน น้ำเกลือสงสารนางเหมือนกันทุกคน เวลาล้างแผลทีไรแมกนัมนางน้ำตาคลอเลยนะคะ อ่า เวลาน้ำเกลือยังไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน แอลกอฮอล์ยังไม่เท่าไหร่ แต่เวลาถ้าเป็นเบตาดินค่ะ น้ำตานางไหลเลยค่ะทุกคน คลอเลย น่าสงสาร ไปแล้วค่ะทุกคน ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ เนี่ยจะมาอัปเดตอาการแมกนัมให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ดูแลอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนเอ้ยเนี่ย เนี่ย ใครจะไม่สงสารเนาะ เพื่อนๆบอกว่าแม่บอกว่าสงสารลูก ก็สงสารสิคะ เขาคือลูกเราค่ะ เราอยากให้เขาหายไวๆค่ะ ทุกคน ถ้าเขาหายไวๆเราก็ไม่ต้องทุกข์ใช่ไหมคะ แม่พาไปหาหมอแล้วนะ เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูอ่าดูคลิปใช่ไหมคะ เผื่อเพิ่งเข้ามาไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกนะคะ แม่พาแมกนัมไปหาหมอแล้ว แมกนัมทำวัคซีนครบแล้วค่ะ แล้วก็แมกนัมทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ อ่า แล้วก็ฉีดยาแล้ว นะแมกนัมเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแมกนัมกับแพนด้าและก็น้องๆครอบครัวแพนด้าแมวขี้บ่นนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแพนด้าแมวขี้บ่นด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ